สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช และเนื้อหาที่เราจะนำมาพูดกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาควาโนะ เพราะว่าในเนื้อหามังงะในตอนที่ เก้าแปดเจ็ด มันก็จะมีเรื่องราวที่ว่ากลุ่มเก้าปอกดาบแดง ในตอนนี้พวกเขาได้มีพลังริโอที่สามารถฟันไคโดเข้า ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะว่าทำไมกลุ่มเก้าปอกดาบแดงเนี่ยเขานั้นถึงสามารถฟันไคโดได้ แล้วก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวความฝันของไคโดนะฮะที่น่าจะได้กลายเป็นจริงในอีกไม่ช้า โดยเริ่มต้นมาก็ต้องมาดูกันก่อนเลยนะว่าเนื้อหาในภาควาโนะในตอนนี้เนี่ยกลุ่มเก้าปอกดาบแดงแล้วก็เผ่ามิงก็ได้เริ่มเปิดฉากการต่อสู้กับไคโด โดยที่มีเผ่ามิงส่วนใหญ่นั้นไม่รออยู่ด้านบน แล้วก็รอให้ไคโดนั้นกลายร่างเป็นมังกร จนเขานั้นต้องบินขึ้นไปเพื่อเจอกับเผ่ามิงด้านบน เพราะฉะนั้นเรื่องราวหลังจากนี้เราก็น่าจะได้เห็นในกลุ่มมามุชิ อิโนอาราชิพร้อมกับเผ่ามิงทุกคนในใช้ท่าซูลอง เพื่อทำการต่อสู้กับไคโดในร่างมังกร และนอกจากนี้ในเนื้อหามังงะในตอนที่ เก้าแปดเจ็ด นั้นก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่า กลุ่มเก้าปอกดาบแดงในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถในการฟันไคโด ซึ่งคนที่มีความสามารถในการโจมตีไคโดเข้านั้นก็จะมีสองคนที่เราเห็นนะฮะ นั่นก็คือคินามอนและก็คิคุ โดยคินามอนและก็คิคุนั้นก็จะเป็นสองคนที่เดินทางมาจากอดีตด้วย เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าความแข็งแกร่งและความสามารถของสองคนนี้เนี่ย มันก็น่าจะมีน้อยกว่ากลุ่มเก้าปอกดาบแดงคนอื่น ที่ไม่ได้เดินทางข้ามเวลามาถึง ยี่สิบ ปี ซึ่งมันก็เลยน่าสนใจนะว่าทำไมอาจารย์โนดาเนี่ย ถึงวาดฉากที่คิคุแล้วก็คินามอนนั้นแทงไคโดเข้านะฮะ แทนที่จะเป็นเดนจิโร่หรือว่าอาชูราโดจิอะไรพวกนี้ เพราะว่าความสามารถของสองคนนี้นั้นก็จะมีสูงมากๆนะฮะ และแถมพวกเขานั้นก็น่าจะมีฝีมือมากกว่าพวกคินามอนถึง ยี่สิบ ปี และนอกจากนี้ก็จะเห็นว่าไลโซเนี่ยเขานั้นได้ใช้ดาบคู่ในการฟันคอไคโด แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะว่าที่คอของไคโดเนี่ยไม่ได้มีบาดแผลที่เกิดจากการฟันในครั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็น่าจะหมายความว่าไลโซนั้นไม่สามารถฟันไคโดเข้า แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเรียงลำดับเหตุการณ์ให้ดีเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้มันก็จะดูแปลกๆไปสักหน่อย เพราะว่าจากลำดับเหตุการณ์ในตอนแรกเราก็จะเห็นว่าคินามอนเนี่ยเขานั้นก็ไม่สามารถแทงไคโดเข้าเช่นเดียวกัน แต่ว่าจู่ๆคินามอนและก็คิคุนั้นก็สามารถโจมตีไคโดได้นะฮะ หลังจากที่มีฉากที่ไคโดนั้นนึกถึงโคสกิโอเด้ง และการที่ไคโดนั้นนึกถึงโคสกิโอเด้งในครั้งนี้มันก็จะน่าสนใจนะฮะ ว่ามันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้กลุ่มเก้าปอกดาบแดงนั้นฟันไคโดเข้าหรือไม่ พอด้วยความที่โคสกิโอเด้งนั้นสามารถสร้างบาดแผลกับไคโด และแถมยังเป็นแผลเป็นขนาดใหญ่บนตัวของไคโดอีกด้วย และนอกจากนี้ด้วยความกล้าของโอเด้งก็เหมือนจะทำให้ไคโดเนี่ยยอมรับในตัวของโคสกิโอเด้ง และแถมก่อนที่โอเด้งเนี่ยจะตายเขานั้นก็ยังบอกด้วยนะว่า อย่าดูถูกซามูไรของเขาให้มากนัก และในตอนที่กลุ่มเก้าปอกดาบแดงนั้นมาโจมตีไคโดเนี่ย มันก็ทำให้ไคโดนั้นเห็นหน้าของโคสกิโอเด้งซึ่งช่วงเวลานั้นมันจะทำให้ไคโดนั้นตกใจหรือไม่ เพราะว่าโคสกิโอเด้งนั้นก็จะเป็นหนึ่งคนที่มีอิทธิพลต่อไคโด แล้วก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าโอเด้งเนี่ยคือคนที่สามารถสร้างบาดแผลเดียวกับไคโดได้ เพราะฉะนั้นการที่ไคโดนั้นเห็นภาพโอเด้งแล้วเขารู้สึกตกใจหรือว่ารู้สึกกลัวขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย และเพื่อนๆจำได้หรือไม่ครับว่า เรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิแล้วก็ร่างกายที่แข็งแกร่งเนี่ย มันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของจิตใจ อย่างเช่นในตอนของคาตาคุริที่เขาในจิตใจหวั่นไหว มันก็ทำให้เขาในตอนนั้นไม่สามารถใช้ฮาคิสังเกตที่สามารถมองเห็นอนาคตได้ และก็อีกตอนหนึ่งนั่นคือเหตุการณ์ของบิ๊กมัม ซึ่งทุกคนก็คงรู้กันดีนะว่าบิ๊กมัมเนี่ยเธอนั้นมีความแข็งแกร่งขนาดไหน แต่ว่าหลังจากที่เธอนั้นเห็นรูปมาเธอร์คาเมลนั้นแตกต่อหน้าต่อตาเนี่ยเธอนั้นก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วขาดสติ มันก็เลยทำให้บิ๊กมัมนั้นทรุดลงซึ่งในตอนนั้นเราก็จะเห็นว่าเพียงแค่บิ๊กมัมนั้นทรุดลงเนี่ยเธอนั้นก็จะมีรอยถลอกบริเวณหัวเข่า ซึ่งคนที่มีความแข็งแกร่งระดับบิ๊กมัมนั้นก็ไม่น่าจะมีบาดแผลนะฮะที่เกิดจากการหกล้มธรรมดาแบบนั้น เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะเห็นได้ว่าเรื่องราวความแข็งแกร่งเนี่ย มันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจด้วย และถ้าเกิดว่าดูให้ดีก็จะเห็นได้ว่า หลังจากที่ไคโดนั้นนึกถึงโอเด้ง มันก็ทำให้คิคุแล้วคินามอนนั้นสามารถโจมตีไคโดเข้า แต่ว่าในช่วงเวลาที่ไลโซนั้นมาฟันคอไคโดเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าตรงตัวไคโดนั้นก็จะมีเครื่องหมายตกใจนะฮะ เหมือนกับว่าในช่วงนั้นเขาได้สติคืนมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการเรียงช่วงเวลานี้ถูกต้องเนี่ย การที่กลุ่มเก้าปอกดาบแดงนั้นสามารถโจมตีไคโดเข้ามันก็น่าจะมีโอกาสนะฮะที่มันอาจจะเป็นเพราะว่าไคโดในตอนนั้นนั้นมีจิตใจที่อ่อนแอหรือไม่ และถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงการต่อสู้หลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากลำบากต่อกลุ่มเก้าปอกดาบแดงเป็นอย่างมาก แต่ว่ามันก็จะทำให้เนื้อเรื่องนั้นสามารถดำเนินต่อไปได้นะฮะ เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดกลุ่มเก้าปอกดาบแดงพวกเขานั้นสามารถโจมตีไคโดให้บาดเจ็บได้ทุกครั้งแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่ไคโดนั้นจะได้รับบาดเจ็บหนักขึ้นและเขานั้นก็อาจจะหมดแรงแล้วก็พ่ายแพ้นะฮะ ในตอนที่กลุ่มเก้าปอกดาบแดงแล้วก็เผ่ามิงที่อยู่ในร่างซูลองเนี่ยร่วมมือกันต่อสู้กับไคโดในตอนต่อๆไปก็เป็นได้ และถ้าเกิดว่าไคโดนั้นแพ้ขึ้นมาลูฟี่นั้นก็จะไม่ได้สู้กับไคโดนะฮะ และแถมเนื้อเรื่องมันก็จะแปลกๆอีกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องภายหลังนั้นได้มีการเฉลยมานะว่าไคโดในตอนนั้นเนี่ยจิตใจของเขานั้นอ่อนแอก็เลยทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยอ่อนแอตามไปด้วยมันก็จะเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้น แล้วก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้ไคโดนั้นสามารถรับมือกลุ่มเก้าปอกดาบแดงพร้อมกับบรรดาเผ่ามิงที่อยู่ในร่างซูลองได้นั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดว่าจู่ๆไคโดนั้นอ่อนแอลงขนาดนี้นะฮะ มันก็อาจจะมีข้อสงสัยนะว่าไคโดในตอนนี้เนี่ย ถูกลดพลังหรือว่าถูกเหนือพลังหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าการที่ไคโดนั้นถูกเก้าปอกดาบแดงนั้นแทงเนี่ยมันก็น่าจะมีเหตุผลประมาณนี้ และนอกจากนี้ไคโดนั้นก็จะมีความฝันที่เป็นงานอดิเรกนั่นคือ การฆ่าตัวตายและว่าอาการอยากตาย เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นได้ว่าไคโดเนี่ย ไม่ว่าจะถูกจับไปกี่ครั้งหรือว่าถูกประหารกี่ครั้งไคโดนั้นก็ไม่เคยตาย และนอกจากนี้ต่อให้เขาฆ่าตัวตายขนาดไหนเนี่ยเขานั้นก็ยังสามารถรอดมาได้อยู่ดี แต่ว่าในศึกสงครามในภาควาโนะลูฟี่นั้นก็ได้ประกาศไว้ชัดเจนแล้วนะว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เป็นสงครามเต็มรูปแบบ และสิ่งที่ไคโดนั้นทำเอาไว้กับประเทศวาโนะมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่เป็นอย่างมาก และถ้าเกิดว่าไม่จัดการไคโดตรงตอนนี้เนี่ย ยังไงซะประเทศวาโนะก็คงไม่ปลอดภัย และก็คงจะไม่สามารถเปิดประเทศได้ แล้วก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าการ์ตูนหลายๆเรื่องเนี่ย เมื่อมีการเกริ่นมานะว่าตัวละครตัวนั้นไม่อมตะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนเรื่องไหน มันก็จะมีวิธีจัดการกับตัวละครตัวนั้นอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าไคโดนั้นก็เช่นกันนะฮะ และในตอนจบของการต่อสู้ในภาควาโนะไคโดนั้นก็อาจจะได้ตายสมใจเขาก็เป็นได้ เพราะว่าในการต่อสู้ในครั้งนี้นั่นก็เป็นสงครามใหญ่ แล้วก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้วิชาริโอที่ลูฟี่นั้นฝึกมาเนี่ย มันก็น่าจะใช้ได้ผลกับไคโดด้วย เพราะฉะนั้นในภาควาโนะตัวละครของไคโดนั้นก็จะมีโอกาสตายสูงมากนะฮะ และถ้าเกิดว่าไคโดนั้นตายในภาควาโนะเนี่ย เราก็น่าจะได้รู้เหตุผลสักทีนะฮะ ว่าทำไมไคโดนั้นถึงอยากตายแล้วก็พยายามฆ่าตัวตายขนาดนั้น โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ จะเป็นการมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวที่กลุ่มเก้าปอกดาบแดงเนี่ย ว่าทำไมพวกเขานั้นถึงสามารถฟันไคโดได้ แล้วก็จุดจบของไคโดในภาควาโนะในตอนสุดท้ายไคโดนั้นอาจจะตายก็เป็นได้นะฮะ โอเค และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ